ได้เวลาปฏิวัติกระดานไวท์บอร์ดแบบเดิมๆที่พอใช้ไปนานๆ ทั้งลบยากทั้งดูโทรมวันนี้เราเลยมีไอเทมใหม่มานำเสนอเป็น Color Board ที่สามารถติดทับไวท์บอร์ดเดิมได้เลย ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับกระดานไวท์บอร์ดให้กลับมาดูใหม่อีกครั้ง และไม่ได้สวยแค่สีเท่านั้น แต่ยังขีดเขียนข้อความต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ ทั้งยังแตกต่างจากกระดานทั่วไป ไม่ว่าจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก พี่ๆช่างของเราก็ติดออกมาได้สวยงามแน่นอน ที่สำคัญยังมีสีสันให้เลือกอีกมากมาย อีกทั้งยังสามารถติดกับกระจกทั่วไปได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นติดภายในบ้านอาคารสำนักงานหรือห้องประชุม แบบที่เราติดอยู่ในคลิปนี้ก็ติดได้ทำให้ห้องประชุมดูน่าใช้ยิ่งขึ้น มีทั้งแบบเติมไวท์แมทเพื่อให้ดูขุ่นหรือจะแบบใสเราก็มี หรือจะติดในบ้านเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกวาดรูปเสริมสร้างจินตนาการก็ทำได้ พร้อมยังช่วยในเรื่องความปลอดภัยในเวลาที่กระจกแตกตัว Color Board นั้นคอยช่วยยึดกระจกไม่ให้ร่วงหล่นลงมา สุดท้ายข้อความที่เราเขียนไปนั้นยังสามารถลบได้อย่างง่ายดายอีกด้วย หากใครสนใจ Color Board แบบนี้ สามารถทัก inbox ได้ที่เพจ Facebook รับติดตั้งฟิล์มอาคารประหยัดพลังงาน และฟิล์มตกแต่งภายใน หรือโทร 02-444-3044 มีบริการให้คำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะทุกคน